สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็ เพ้นลาย แววมายุราของหางนกยูงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ใกล้ติแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะครับ เพราะว่ามันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเนาะพาท่านผู้ชมชมใกล้ๆครับ แววมายุรา บ่ทันได้ขูดตาเนาะครับสีติดด้วยตาเนาะท่านเอามีดขูดออกเนาะ ท่านเอามีดขูดออก ครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยอยู่ครับ กับงานเนาะ ลักษณะเฮ็ดเนาะครับ ก็เหลือแต่ขนน้อยเนาะครับขนขีดขีดขีดขนไปเนาะ ช่วงกลางนี่ก็ ติได้สีน้ำเงินใส่เนาะครับนี่ ช่วงนี้ก็ติเอาสีน้ำเงินแต้มกลาง คือตัวขอก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ ตัวขอก็เฮ็ดไปแล้วแล้วก็เหลือแต่สีน้ำเงิน ครับสีน้ำเงินที่อยู่ช่วงกลางเนาะครับ สีน้ำเงินที่อยู่ช่วงกลาง เวลาทาสีน้ำเงินเข้าไปแล้วก็ที่ ออกมางามเนาะครับ เพราะว่ามันหลายสีเนาะครับแววมายุราเนาะ แววมายุรา นี่ครับทาสีน้ำเงินเข้าไปแล้วก็งาม อันนี้ก็บ่ทันได้ทาเนาะครับนี่ ต่างกันผิดต่างกันเนาะครับอันนี้ทาแล้วอันนี้บ่ทันได้ทา ครับมื้อนี้ก็ อยู่ วัดคำเลาะเนาะครับช่วงนี้ก็เฮ็ด ปั้นนกยูงใหญ่เนาะครับ พูนหางครับ วงพระจันทร์เนาะ ก็บ่ทันได้แต้มสีน้ำเงินเนาะครับสายเนาะ คือแต้มสีน้ำเงินมาด้านนี้แล้วเนาะ ด้านนี้ก็แต้มไปแล้ว เดี๋ยวพาแต้มสีน้ำเงินเนาะครับแต้มสีน้ำเงินเขาแล้วก็สิงามเนาะ ฝนก็ติดตกเพราะฝนครับ มื้อนี้ มื้อใดเขาเจ้ามาสีดดอกบักม่วงเนาะครับเนาะเอารถไถรถนั่นเป็นเคียงเนาะ สีดดอกบักม่วงบึ้มบึ้มผมก็เศร้าบางหัน เมื่อนั้นมันเขาเจ้าสีดแล้วยามแลงมันก็ตกเนาะครับยามมื้อเช้าก็ตกอีกสองเที่ย ถึงว่ามื้อนี้เขาเจ้ามาสีดแล้ว ฝนก็อาจสิตกอีกคือเก่าเนาะเพราะว่าครึ้มมาแล้ว ครับทาสีน้ำเงินเนาะครับ ทาสีน้ำเงินเข้าไปแล้วก็งามเนาะครับเนาะ แล้วก็ติขีด เส้นเนาะมืออื่นก็ติขีดเส้นครับสีน้ำเงินแล้วก็ติขีดเส้น ติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อว่าสีน้ำเงิน ว่าสีลาย หางของนกยูงมันสิงามส่ำใดเนาะ ติดตามใน YouTube ช่องสังวาลงานปั้นเด้อครับเด้อ ปั้นได้ทุกอย่างเนาะ นกยูงลำแพนบ่ลำแพนเนาะครับ เป็นพญานาคเก้าเศียรเจ็ดเศียร เป็นสัตว์12ราศี เป็นพระประจำวันเนาะได้ทุกปางเนาะครับ ถ้าหากสนใจก็มาติดต่อเด้อครับเด้อ ติดต่อเบอร์โทรก็0627269206เนาะครับ อันนี้เพิ่นว่านกยูงลำแพนเนาะครับ ก็ยังบ่ทันได้ขีดลายขนเนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นแค่ว่าเวียววยล่าไว้ซะกันเนาะเป็น วงกลมเนาะ ช่วงนี้ก็ มื้อนี้ก็ตีถ้าหากฝนบ่มาไล่เนาะครับ ฝนก็มาครับทางผลทางหนองสีพุ่นเนาะ ทางหนองสีทางพูนทาง ขวมน้ำมาทาง บ้านของแอดพุ่นละ เดี๋ยวเบิ่งเอาทางผลเป็นโหกคือที่มีฝนอยู่ทางสามไส้เนาะ ทางสามไส้ขึ้นมา แต่ทางทากันโทษทางทาหนองสีเนาะมันขึ้นมาแล้วเนาะทางสามหมอ บ่แน่คือกันครับอาจติดตกอีกมื้อนี้เพราะว่า เขาเจ้าก็เจ้าของให้เพิ่น สีดดอกม่วงหันเนาะเขาก็เศร้า ชุดก้อนนี่เพิ่นก็สีดเนาะครับสองแปลง สองแปลงอยู่ด้านนี้เนาะนี่ไกลนี่ พอดีสีดสองแปลงแล้วยังมาแรงก็ตก มื้อนี้ก็บ่แน่เนาะครับมื้อนี้เนาะ พอดีเพิ่นสีดช่วงแดดๆล่ะแต่ว่าสีดแล้วมันครึ้มเขาครึ้มเขาเนาะ คือสิมีฝนมาอีก มื้อนั้นคือกันครับพอดีสีดแล้ว สีดแล้วฝนก็มา ครับลักษณะของสีน้ำเงินใส่เนาะครับ แต้มอยู่ในจุดกลางเนาะแต้มในจุดกลาง ครับ ถ้าเขาใส่สีน้ำเงินเขาแล้วมันก็งามครับ แล้วก็ขีดลายขนอีก ขีดลายขนก็สิงามเนาะขีดลายขนเข้าไปแล้ว ครับช่วงนี้ก็ เฮ็ดอยู่วัดคำเลาะเนาะครับเนาะถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็มาเข้าคิวไว้เด้อครับเด้ออยากปั้น ก็ เข้าคิวไว้ปี68เนาะครับเนาะ ปี68จึงสิได้เฮ็ดให้เพราะว่าเขาเจ้าเข้าคิวปี68ก็มีอยู่หลายอยู่ ถ้าหากอยากได้เนาะครับเนาะ เป็นไงเนาะครับงวดเบิ่งหันเนาะวันที่1 เมษายนเบิ่งหันเนาะแอดก็บอกไปอยู่เนาะ ได้มานำลูกสาวทางกรุงเทพก็ได้07แล้วก็60เนาะแอดก็บอก ลงคลิปไปอยู่ก็เข้า70เนาะ07เนาะครับเนาะ มีผู้ซื้อมีผู้ถือนำบ่เนาะครับ บ่ถืองวดนี้งวดหน้าก็ติดตามไปเรื่อยแล้วครับเด้อ ติดตาม ในคลิปส่องสังวาลงานปั้นอีกคือเก่าเนาะ ติดสรรหาตัวเด็ดๆเพื่อฝากคือเก่า ครับ มื้อนี้ก็เตียวเตเด็ดมาฝากนะครับ ก็ได้มาจาก อาจารย์ผู้เพิ่นบวชใหม่เนี่ยอยู่นี่ละอยู่วัดคำเลาะนี่เนาะเพิ่นว่าฝันเห็นงัวออกลูกมาเป็นแฝดว่าซั่น งัวออกลูกมาเป็นฝาแฝด เพิ่นก็เลยตีเป็น2 2 4 28เนาะครับเนาะ248เพิ่นตีให้เพิ่นกวดตาดลงมานี่เนาะ เพิ่นตีให้เป็น248พวกงัวสองตัวแล้วก็เพิ่นว่างัวสองตัวก็เป็นสองว่าซั่น แต่ละตัวก็เป็นสี่ขาเนาะ ก็เลยว่ามี48 248ว่าซั่น สองตัวก็เป็นแปดขา เพิ่นร่วมใส่กันจั่งซั่นเนาะ เฮาก็มาลุ้นนำกันลองเบิ่งงวด วันที่16เมษายนเนาะครับท่านผู้ชม16เมษายน248เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่างัวฝาแฝด ฝาแฝดนี่มันเป็นงัวสองตัวว่าซั่น แต่ละตัวก็ สี่ขาว่าซั่นมันก็เลยว่า เป็น428เนาะครับท่านผู้ชม248เนาะ248เฮาซื้อกลับก็ได้ ครับมื้อนี้ก็แต้มอยู่จั่งซี้แหล้วครับ มื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่ลงมาจากด่านเมก ไปทำบุญร่วมเพิ่นผาป่าเนาะเมื่อวานไปกับครูบาอาจารย์เพิ่นแล้วก็ลงมาเฮ็ด ก็ขีดลายเส้นขาวเนาะครับ ลงมาทาสีด้านหลังแล้วก็สีมาขีดเส้นขาวเนาะ ขีดเส้นขาวขนเป็นขนเนาะครับขาวๆเนาะเป็นขน พอดี มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดแววมะยุราเนาะครับเนาะ เอาสีน้ำเงินใส่ช่วงกลางก็งามเนาะ แล้วเราก็สิได้แต่งเป็นขนอีกทีหนึ่ง ครับต้องใจเย็นเนาะครับเฮ็ดเร็วๆบ่ได้ ลายบ่ทันได้มีสีน้ำเงินก็บ่งามปานใดเนาะครับ บัดใส่สีน้ำเงินแล้วมันสิงามเนาะ <laughs> เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นเมียเนาะพ่อใหญ่เมียแล้วเพิ่นย้านฝน <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นมาเตรียม มัน แนวสอยดาวเนาะครับเพิ่นมาเตรียมแนวสอยดาว เตรียมแนวสอยดาวทุกๆอย่างเนาะที่เพิ่นสานได้ สอยดาวก็มีหมูน้อยสองตัวครับ ราคาตัวละ 2,000 แต่ บัตรละ20 บาทเนาะครับท่านผู้ชมถ้าหากสนใจก็มาจกเด้อครับเด้อ หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะ มื้อวันที่8ที่9วันที่8มื้อโฮมเนาะ เทพระแล้วก็มีหดพร้อมครับหดอาจารย์อยู่นี่ละ ทั้งเทพระทั้งสอยดาวกันเนาะ โรงทานก็หลายครับมื้อใด ผู้ใดอยาก โรงทานก็มาเรียกกินรถเนาะ เมื่อวันที่ 8 เพราะว่า วันที่ 8นี่เพิ่นก็สิมีเทพระ บวงสรวง เทพระแล้วก็ มีกองหดพร้อมนะครับมีหดพร้อม หดครูบาอาจารย์อยู่นี่ละ แล้วก็มีหมูน้อยเนาะครับมาจับสลากกัน สอยดาวเนาะถ้าหากท่านผู้ชมอยากได้หมูน้อยไปเลี้ยงก็ เป็นตาฮักครับหมูน้อยเอามาตะดานเมก หมูเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงไว้หลายโตเพิ่นก็เลยถวายมาให้จับ สลากกันสอยดาวกันเนาะ ครูบาอาจารย์อยู่ด้านเมก เฮาก็เอาไปเลี้ยงถ้าหากอยากได้เนาะ จับไปเลี้ยงกัน เป็นหมูป่าครับ บ่เป็นหมูป่าแท้หรอกแต่ว่าขนตัวแม่เนาะ ขนตัวแม่นั่นยาวๆ มันก็คล้ายๆหมูป่าเนาะ ขนยาวๆทั้งหลัง ครับงวดบางหันเนาะครับเนาะเสียดายพี่ผู้ถือมาเนาะ แอดก็มีแต่บอกลูกสาวเนาะ ได้แล้วก็ให้ซื้อว่าซั่นได้แล้วก็ซื้อคันเคยถืออยู่ก็สิถือดอกว่าซั่น ก็ได้อยู่จบเกียเนาะ งวดหน้าเฮามาเอาอีกบ่เที่ยเข้าอีกเนาะมาลุ้นนำกันติดตามช่องสังวาลงานปั้นไปเรื่อยแล้วครับเด้อ ช่องสังวาลงานปั้นเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง คืออาจารย์เพิ่นฝันเกี่ยวหมูออกลูกเป็นฝาแฝดเนาะ ฝาแฝดเป็น งัวออกลูกเป็นฝาแฝดแล้วก็ สองโตเพิ่นว่าเนาะ248เพิ่นว่าจังซี่เนาะ248มาลุ้นนำกันวันที่16เมษายนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ขอให้โชคๆกันหมานเด้อครับเด้อลำๆรวยๆวันที่16เมษายนนี่ก็มาลุ้นนำกันเนาะ โชคๆกันหมานถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ ส่องสังวาลงานปั้นเนาะก็สิได้สรรหาเอาสิ่งต่างๆให้ท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยเนาะ ปั้นสิ่งใดก็เตียวสิ่งนั้นละให้ท่านผู้ชมส้มติดตามกันไปเรื่อยเมตตาปั้นพระพญานาคเนาะ นกยุงเป็นหงส์เนาะ เป็นหงส์หงส์ทอง เฮ็ดได้ทุกอย่างครับถ้าหากสนใจก็มาติดต่อเนาะ สวัสดีครับ